ก็ตอนแรกผมว่าผมจะวิ่งห้ารอบนะครับ แต่ว่าผมเหนื่อยนะครับผมเลย
ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม กดติดตามตรงนี้เลย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย เพื่อแจ้งเตือนเวลาพวกเราอัพคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่อง The Poom นะครับ โอเค วันนี้ผมก็จะไปวิ่งออกกำลังกายนะครับอ่ะผมหันไปทางนี้มันมืดนะครับ ผมต้องเดินกลับหลังแบบนี้นะครับ ผมจะไปวิ่งออกกำลังกายที่โรงเรียนนะครับ ตรงนี้นะ อ่ะ นี่กำแพงโรงเรียนนะครับ บ้านผมอยู่ใกล้โรงเรียนนะครับ โอเค วันนี้ผมก็ไม่ได้ใส่เสื้อกีฬานะ ผมใส่เป็นเสื้อปกตินะครับ โอเค ผมใส่แค่ผ้ากีฬานะครับ รองเท้าผมก็เป็นรองเท้าปกตินะอ๋อเห็นไหมไม่เห็นเนาะ ช่าง โอเค รองเท้าผมไม่ได้ใส่เป็นรองเท้าผ้าใบ ผมจะไปวิ่งอยู่ที่โรงเรียนนะครับ วิ่งออกกำลังกายนะ โอเคนะครับ อ่า ก็ไปกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมกำลังไปนะ ตรงนี้นะครับ ไม่ไกลมากนะครับ ประตูโรงเรียนก็อยู่ด้านนู้นนะครับ อ่านะครับ ก็เดินไปต่อนะครับ อ่า ก็งั้นถ้าผมถ่ายไปคลิปจะยาวนะครับ ผมจะตัดไปตอนที่เข้าโรงเรียนเลยนะครับ โอเคนะ ก็ไปตอนที่ผมเข้าไปในโรงเรียนเลยนะครับ อ่า ผมก็มาอยู่ในโรงเรียนแล้วนะครับ ก็ตรงที่ผมจะไปวิ่งก็อยู่ด้านนู้นนะครับ ด้านนู้น โอเคนะ ก็ไปกันเลยนะครับ ก็จะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าวันนี้เป็นวันออกพรรษานะครับ ก็จะมีจุดลูกบอลนะครับ ลูกบอลที่เสียงระเบิดแรงๆครับ โอเค ก็ผมจะเริ่มวิ่งเลยนะครับ วันนี้เป็นวันออกพรรษานะ ก็เลยฉลองอะไรไม่รู้นะครับ ผมก็ไม่รู้นะว่าวันออกพรรษาเขาต้องทำอะไรกัน อ่ะ ผมก็จะขอวิ่งไปเลยนะครับ โอเคนะครับ อ่ะ วิ่งก่อน อ่ะ ผมก็จะวิ่งถือกล้องไปเลยนะครับ โอเค อ่ะ ผมก็มากับน้องนะครับ ตรงนั้นนะครับ โอเคนะ อ่ะ แป๊บนึงนะครับ ผมขอปรับไม้ก่อน โอเค ผมก็จะวิ่งเลยนะก็จะมืดนิดหน่อยนะครับ เพราะว่ามันย้อนแสงนะครับ ทางนี้นะครับ วันนี้ผมคิดว่าผมจะวิ่งประมาณห้ารอบนะครับ ห้ารอบสนามนะครับ โอเค ก็ถ้าไม่รอดูนะครับ ก็อัดไปตอนที่ผมเลิกวิ่งได้เลยนะ ผมวิ่งเสร็จผมก็จะออกกำลังกายต่อนะครับ ก็ รอตัดไปตอนนั้นได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ยังไม่ถึงหนึ่งรอบเลยนะ งั้นผมตัดไปตอนถึงหนึ่งรอบเลยนะครับ ตอนนี้ก็ ครบหนึ่งรอบแล้วนะครับ ผมจะวิ่งห้ารอบนะครับ โอเค ก็ผมจะวิ่งสักระยะหนึ่งแล้วผมก็จะตัดคลิปไปตอนผมวิ่งเสร็จเลยนะครับเพราะว่าคลิปมันจะยาวนะครับ โอเค ก็วิ่งต่อนะครับ อีกสักรอบหนึ่งผมก็จะตัดคลิปเลยนะครับ โอเค ก็มีเสียงรบกวนนิดหน่อยนะครับ เพราะว่ามีเด็กๆเขาจุดลูกบอลนะครับ ก็ที่ผมบอกไปนะครับ วันนี้เป็นวันออกพรรษานะครับ ก็มีแห่อะไรไม่รู้นะครับ ก็ คลิปมันจะยาวนะครับ งั้นผม ขอตัดไปตอนที่ผมวิ่งได้ ครบห้ารอบเลยนะครับ ไปกันเลยนะครับ นะครับ ก็ตอนแรกผมว่าผมจะวิ่งห้ารอบนะครับ แต่ว่าผมเหนื่อยนะผมเลยวิ่งสามรอบเพราะว่า ผมคิดว่าถ้าวิ่งห้ารอบมันจะเหนื่อยเกินไปนะครับ ผมจะออกกำลังกายไม่ได้นะ ก็ผมวิ่งสามรอบแล้วก็จะออกกำลังกายด้วยนะครับ เพื่อให้มันไม่เหนื่อยมากนะ ก็ถ้าวิ่งห้ารอบมันจะออกกำลังกายไม่ได้นะครับ โอเค ต่อไปนะครับ ผมจะออกกำลังกายนะครับ ก็แรกก็ออกกำลังกายเป็นออกกำลังกายแขนก่อนนะครับ โอเค ไปดูกันได้เลยนะครับ อ่ะ ตอนแรกผมก็จะวิดพื้นนะครับ ยี่สิบ ยี่สิบ ครั้งนะ โอเค ก็ไปดูกันได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ เมื่อกี้เป็นเซตแรกนะครับ ที่ผมวิดพื้นไปเมื่อกี้ ผมจะวิดพื้นสามเซตนะครับ โอเค ก็วิดพื้นสามเซตก็จะเป็นหกสิบนะครับ เพราะว่าครั้งละยี่สิบเซตละยี่สิบนะ โอเค ผมขอพักแป๊บนึงนะครับ ผมขอพักแป๊บนึงนะครับ แล้วผมจะวิดพื้น อีกเป็นเซตที่สองครับ ยี่สิบ โอเค พักแป๊บนึงนะครับ ผมก็พักเสร็จแล้วนะครับ ผมพักประมาณ สามสิบวินะครับ เมื่อกี้นะ ก็ต่อไปเป็นเซตที่สองนะครับ โอเค ก็ไปกันเลยนะ โอเค เซตที่สอง ก็โอเคนะครับ โอ้ เซตที่สองก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็ ขอผมพักอีกแป๊บหนึ่งนะครับ ต่อไปเป็น เซตที่สามนะ โอเค ก็ เดี๋ยวผมจะพักแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ก็ ต่อไปนะครับเป็นเซตที่สามนะ ก็ ที่ที่สามผลอ่าค่อนข้าง อ่าล้าแขนนะครับ เพราะว่า เซตหนึ่งกับเซตสองผมก็แบบว่าเล่นยี่สิบครั้ง แล้วมันก็รู้สึกล้านะครับ เซตที่สามก็จะ เอ่อ ก็ไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่นะ เพราะว่า มันล้าแขนนะครับ วันนี้ผมจะเล่นเล่นแขนแล้วก็เล่นขานะครับ หน้าท้องผมไม่เล่นนะวันนี้นะ โอเค ก็ไปดูกันได้เลยนะครับ เซตที่สามนะครับ วิดพื้น โอเค วันนี้ผมจะเล่นแขนและเล่นขานะครับ โอเค ไปดูกันได้เลยนะครับ ผมรู้สึกล้านะครับ ตอนนี้ ก็ สามครั้งสุดท้ายผมเกือบขึ้นไม่ได้นะ เพราะว่ามัน มันรู้สึกล้ามากนะครับ โอเค ก็ เล่นขานะครับ ผมก็ คิดไม่ออกนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะ ที่ผมคิดออกก็จะมีท่าสควอตนะครับ ก็ท่าสควอตผมก็ อาจจะเล่นไม่ถูกนะ เพราะว่าผมไม่เคยทำนะ ก็ ท่าสควอตผมก็จะ อ่า มั่วๆไปก่อนนะครับ เพราะว่า ผม ไม่เคยทำนะ ผมไม่รู้ ผมก็เคยเห็นแต่คนอื่นเขาทำนะ ใน YouTube นะครับ ก็ ท่าต่างๆในการออกกำลังกายนะครับ ผมก็ ดูมาจาก YouTube นะครับ อ่ะ ที่ผมดูมา ก็มีหลายช่องนะครับ แต่ผมจำไม่ได้นะ เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวผมทิ้งไว้ ใต้คลิปนะครับ ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะว่าผมไปดูมาจากช่องไหนบ้างนะครับ โอเค ต่อไปผมจะเล่นขานะครับ ท่าสควอตนะ เพราะว่าเมื่อกี้ผมก็วิ่งมานะครับ ก็ได้ขามานะ ด้วย โอเค ก็ต่อไปนะ ผมจะไปทำท่าสควอตนะครับ โอเค ก็ไปกันได้เลยนะ ท่าสควอตผมก็จะเล่น สามเซตเหมือนกันนะครับ ยี่สิบครั้งนะ โอเค ก็ไปเริ่มกันเลยนะครับ โอเคนะครับ ผมก็ เล่นไปแล้วนะครับเซตแรก ก็ ท่าสควอตนะครับ ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างให้ผมหน่อยนะครับ ไม่งั้นก็ ถ้ามีลิงก์ใน YouTube นะครับทำยังไงก็ อ่าฝากก๊อปมาวางให้ผมหน่อยนะ ผมจะได้ทำตามนะครับ โอเค ก็เซตแรกก็ผ่านไปนะ ผมจะเล่นเซตที่สองต่อกันเลยนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ค่อยหนักเท่าไหร่นะ โอเค ก็ไปเซตที่สองเลยนะครับ เมื่อกี้ผมก็เล่นไปแล้วนะครับเซตที่สอง ก็ผมขอพักแป๊บนึงนะครับ เพราะว่าผมรู้สึกล้าตอนนี้นะผมรู้สึกเริ่มล้าขานะครับ ผมก็ต้องเดินกลับบ้านอีกนะครับ โอเคก็ผมพักแป๊บนึงนะครับ อ่ะต่อไปนะครับผมจะเริ่มเซตที่สามได้เลยนะ โอเค ก็ตอนนี้อยู่ใกล้วัดนะครับเพราะว่าโรงเรียนผมอยู่ใกล้วัดนะอยู่ติดกับวัดเลยนะโรงเรียนผมอยู่ตรงนี้วัดอยู่ตรงนี้นี่ก็เป็นทางไปนะครับ ถนนแหละไม่ใช่ทางโอเคก็ ต่อไปนะครับผมจะเริ่มเซตที่สามได้นะ เดี๋ยวผมขอปรับกล้องแป๊บนึงนะครับให้มันขึ้นสูงกว่านี้หน่อย โอเค อ่ะ โอเคนะครับก็เซตที่สามก็เริ่มได้นะครับ ไปดูกันเลย อ่ะตัวนี้เป็นเซตที่สามนะครับ โอเคก็เริ่มกันเลยนะ โอเคนะครับ ผมก็เล่น ยี่สิบ ครั้งได้นะครับ สามเซต วิดพื้น สาม เซต แล้วก็ท่าสควอตนะครับ สาม เซตเหมือนกันนะ ยี่สิบ ครั้ง ตอนนี้ผมก็ค่อนข้างเหนื่อยนะ เหนื่อยตั้งแต่วิ่งนะครับ ยังไม่หายเหนื่อยเลยนะครับ โอเคก็ ผมจะถ่ายตอนกลับบ้านด้วยนะ โอเค ก็ต่อไปผมจะกลับบ้านนะครับ ก็ กลับบ้านพร้อมกับผมกันเลยนะครับ ไปกันเลยอ่ะ อ่ะ ตอนนี้ผมกำลังจะกลับบ้านนะครับ โอเค ก็ เดินไปพร้อมกันเลยนะครับ อ่ะ นี่นะครับ น้องผมอ่ะ นี่นะครับ อ่ะ ก็ มาก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับ ถือแค่ไม้ขาตั้งกล้องนะครับ มาไม่ได้ช่วยอะไรเลย ก็ เดินไปจนถึงบ้านผมเลยนะครับ ผมจะไม่ตัดนะ ถ้าตัดเดี๋ยวคลิปมันจะสั้นเกินไปนะครับ โอเค ก็เดินไปกันเลยนะ อ่ะ อ่ะนะครับ ผมจะวิ่งหนีน้องผมนะครับ <laughs> ตอนนี้ผมจะวิ่งหนีน้องผมนะครับ โอ้ โอ้ ผมไม่วิ่งนะ กล้องมันสั่นนะครับ ถ้า ใครมีคำถามนะครับ เกี่ยวกับผมหรือเกี่ยวกับใครนะครับ ที่ผมอาจจะรู้นะ ก็ถามไว้ใต้ คอมเมนต์นะครับ ถามไว้ในคอมเมนต์นี้ได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปต่อให้นะ ถ้าใครมีคำถามนะ ถ้าไม่มีใครถามก็แล้วไปนะครับ ถ้ามีใครถามผมก็จะมาตอบให้ในคลิปหน้านะ โอเค ก็เดินไปถึงบ้านกันเลยนะ อ่าแป๊บนึงนะครับ อ้าวไม่ นี่นะครับเป็นหมาของผมนะครับ ก็ มันกำลังท้องนะครับ ถ้าใครสนใจอยากได้ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ อ่า ก็ถ้าใครอยากได้ก็ เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรผมไว้ใต้คลิปนะครับ ถ้าใครอยากได้ก็โทรมาได้เลย ผมพูดเล่นนะครับ โอเคก็ ถึงบ้านแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืม กดไลค์ด้วย แล้ว อ่ะผมบอกไว้นะครับกดไลค์ไม่ได้ช่วยให้ผมได้เงินหรืออะไรนะ เป็นการให้กำลังใจนะครับ ไม่ได้ได้เงินสักบาทเลยนะครับก็เป็นการให้กำลังใจนะครับในการกดไลค์นะ โอเคก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลากันไปเพียงเท่านี้นะครับ โอเค ก็ ขอลาไป เพียงเท่านี้นะสำหรับวันนี้นะครับ โอเค
ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม กดติดตามตรงนี้เลย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย เพื่อแจ้งเตือนเวลาพวกเราอัพคลิปใหม่ๆ